สวัสดีครับพบกับสมยงคาร์เซ็นเตอร์จังหวัดอุบลราชธานีอีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับเข้ามากับ TOYOTA Vios นะครับผมรหัสรุ่นนะครับตัวนี้เป็น หนึ่งจุดห้า Mid Auto นะครับผมปี สองพันสิบเก้า นะครับเราเปิดราคาเป็นแค่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับคันนี้ก็ถ้ามีเครดิตนะครับผมก็ผ่อนอยู่แค่ ห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับอ่าได้รถปีใหม่ไม่น้อยนะครับแล้วก็ค่างวดไม่ถึง หกพัน บาทนะครับผมมารีวิวให้ลูกค้าได้ชมนะครับสำหรับคันนี้นะครับผมบอกก่อนว่าเป็นรถสภาพเดิมๆโรงงานเลยนะครับผมได้สีเทานะครับกระจังหน้าเนี่ยจะเป็นกระจังหน้าดำ แบบนี้นะครับมีชุดไฟตัดหมอกนะครับผมแล้วก็ไฟหน้าเนี่ย ตัวนี้จะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับผมพร้อมหลอดไฟ แอล อี ดี นะครับแล้วก็ด้านข้างเนี่ยจะเป็นไฟ Daytime Running Light นะครับเนี่ยแบบนี้นะครับผม คล้ายๆโฉมตัว High นะอ่าคล้ายๆโฉมตัว High นะครับผมแต่ว่าตัวนี้เป็นรุ่น Mid นะครับแล้วก็ด้านข้างเนี่ย ล้อก็จะเป็นล้อแม็ก เดิมโตโยต้านะครับผมแบบเนี้ยอ่าเราเปลี่ยนยางให้ใหม่หมดเลยนะครับทั้งสี่เส้นเลยอ่าเนี่ยยางปี สองพันยี่สิบสามครับล้อแม็กสวยๆแบบนี้นะครับผมแล้วก็มีไฟเลี้ยวอ่าหูกระจกนะครับหูกระจกสีตัวรถแบบนี้เลยสวยๆสภาพโรงงานนะครับแล้วก็อ่าตัวนี้มีดิสเบรกหน้าหลังนะครับอ่าดิสเบรกหน้าหลังนะแล้วก็ด้านท้ายเนี่ยเป็นไฟท้ายเดิมนะครับสวยๆแบบนี้เลยมีกล้องมองหลังอ่าเนี่ยนะครับกล้องมองหลังอ่าเซ็นเซอร์หลังสองจุดนะครับผมตัวนี้อ่ะก็ ถ้าตีไปงวด ห้าพันเก้าร้อย บาทเนี่ยก็เฉลี่ยต่อวันถ้าตีไปก็อ่าผ่อนวันละสองร้อยนะครับสำหรับคันนี้นะได้รถสภาพสวยๆนะครับผมพร้อมใช้งานได้เลยนะคันนี้นะอ่ะเดี๋ยวผมจะมาอ่ารีวิวข้างในให้ดูนะครับผมว่าข้างในเนี่ยมีอะไรมาบ้างนะอ่ะมาดูที่แผงประตูนะครับอ่าแผงประตูนะครับจะตัดดำกับสีรถโกนะครับกระจกไฟฟ้าทั้งคันนะครับผมคันนี้ครับก็ภายในคอนโซลเนี่ยคือจะตัดดำอ่าดำรถโกนะครับผม อ่ากระจกไฟฟ้าทั้งคันนะครับพวงมาลัยนะครับตัวนี้เป็นพวงมาลัย multifunction นะครับชุดแอร์แบ็กคู่หน้านะแล้วก็เกียร์ออโต้นะครับจอก็จะเป็นจอ touch screen แบบนี้นะอ่าเดี๋ยว ผมสตาร์ทเครื่องสักครู่หนึ่งนะครับ อ่านี่นะครับเลขไมล์เจ็ดหมื่นกว่าโลแค่นั้นเองคันนี้นะ อ่าแล้วก็เบาะนะครับ เบาะจะเป็นเบาะหนัง อ่าเป็นเบาะหนังสีดำ ตัดด้ายขาวนะครับแบบนี้เลยนะนั่งสะดวกสบายนะครับดูแลง่ายไม่เปื้อนอ่าเนี่ยมาดูมาดูเบาะด้านหลังด้วย อ่านี่นะครับ เบาะด้านหลังก็เป็นเบาะหนังสีดำด้ายขาวเหมือนกันนะแบบนี้เนี่ย ในราคาค่างวดเป็นแค่ ห้าพันเก้าร้อย บาทเองนะครับคันนี้นะครับไมล์เจ็ดหมื่นกิโลกระจกไฟฟ้าทั้งคันด้วยตัวนี้นะอ่าเดี๋ยวเปิดให้ดูห้องเครื่อง ผมบอกเลยว่าคันนี้เดิมสนิทแน่นอนนะครับผม อ่านี่นะครับ ในส่วนของห้องเครื่องเนี่ยตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีเบนซินนะครับสี่สูบสิบหกวาล์วนะครับเป็นเบนซินล้วนนะไม่เคยผ่านแก๊สเลยนะครับเครื่องยนต์เดิมๆนะครับอ่าดูที่โครงสร้างด้านหน้านะครับเนี่ยรูกลมต้องกลมนะครับเหลี่ยมก็คือเหลี่ยมเลยน็อตไม่ขยับเลยนะครับอ่ามีระบบเบรก เอ บี เอส มาด้วยนะคันนี้มอกฝากระโปรงนะครับถ้าเป็นฝากระโปรงเดิมดูง่ายๆนะครับผมจะมีในส่วนของโลโก้โตโยต้านะครับผมแบบนี้นะแต่ถ้าเปลี่ยนมาจะไม่มีโลโก้โตโยต้าแน่นอนนะครับผมก็บอกเลยว่าคันนี้สภาพเดิมๆสวยๆนะครับราคา สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมงวด ห้าพัน กว่าบาทแค่นั้นเองใครที่สนใจนะครับอยากสอบถามข้อมูลโทรหาเราที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง สาม แปด หก หก เก้า เก้า